นี่คนรักชาตินะดูนะอย่าลืมว่าน,นะดนะูหน้าที่นะดูคนในประเทศชาติต้องรักประเทศชาติไทยนะดนะูเป็นพระก็ตามเป็นวาจิกาก็ตามทุกศาสนาในประเทศไทยต้องรักประเทศไทยจึงจะถือว่าอยู่ในประเทศไทยแท้และเป็นคนไทยแท้ไม่ใช่ว่าเออทางตัวไกลตัวมันต่างคนต่างไกายตัวจะว่ามันไม่ได้ลูกนั่น หน้าที่ก็คือหน้าที่เอาเ,าเงินเยอะๆทีเ่เอาไปไหนล่ะพ้าเราเนี่ยนะสมาชิกเอาไปเทิดทูนหอยเขาเนี่ยไม่ใช่เรยหรือย,ยังไงนุ่นเอาไปหาซื้อของรุูหรืออะไรรหรูๆมาใชานน้นุ่นนั่นเอาไปเปชี้าวน่น่นเดี๋ยวไปทำที่พระที่อาศัยตัวเองเอ,อะไรล่ะเอา้าไอ้กุฏิสง่างามบ้างติดแอร์อย่างดีติดทีวีอย่างดีนุ่นเห็นไหมล่ะเอาไปเล่นนุ่นเอาไปเล่น หุ้นเล่นแชนน่นเอาไปเล่นการพนันนวนพระเรานะเห็นไหมล่ะเงินนี้เป็นเงินของประเทศชาติบ้านเมืองนะโดนรับเข้ามาแล้วเราสมควรที่จะนําเงินส่วนนี้ออกไปช่วยประเทศชาติเพราะเงินนี้เป็นของประเทศชาติบ้านเมืองอนะเงินไม่ใช่ของเราเงินไม่ใช่ของพระพระไม่มีอะไรมีแต่นี่ปุโรหิปฏิบัติตามมกดสินงสมาธิปัญญาเพื่อเข้าสู่มาเข้าสู่ผลเข้าสู่จุกติภูมิเข้าสู่มหาปรินิพานนี่หน้าที่ของพระเรา นั่นเงินเท่านี้เป็นของประเทศชาติบ้านเมืองเราก็สมควรที่จะเอาไปช่วยประเทศชาติบ้านเมืองทีนั่นอะไรคือรัว่วของชาติคืออยู่ที่ไหนพวกตหารหนานกล้านั่นสมควรที่จะวางลงตรงนน,นนั้นก่อนเหมือนที่แม่กุณจารย์พากระทำมาอันนั้นคนดีนั่นตรงนั้นของจิตองตาบวัวแล้วนั่นไปนั่นชื่อกล้องตั้งสามสี่ห้าแสนกล้องตรงทางไกลนั่นเอาไปหมอบให้กับไข่ที่ติดชายแดนดูที่แล้วด้านไหนล่ะ อันนี้น่ะเมื่อวานนี่นั่นโอ้ก็น่าสงสารรถเล็กๆนี่ปีนขึ้นเขาอ่ะฝนก็ตกที่มก็ลื่นดี่ใช่ไหมล่ะแล้วก็จะขึ้นไปนั่นไปหาไปไปเขานั่นว่ามันต้องไปรถโฟกที่จะสามารถจะขึ้นได้รถทหารพวกนี้ก็ไม่มีรถโฟนะพี่นานดูที่ดูดดที่ไปส่งเสบียงเนี่ยเป็นรถธรรมดาเนี่ยรถพิฆาธรรมดาเนี่ย โอ้ยถ้าเ,นเ,นเราอย่างเงินี่เราพิจารณาให้ท,าทาหารเขาเขาแล้วต้แต่มเมื่อวานนี่นั่นแหะโอ้ได้ป่ะที่ได้เงินหลายล้านพันล้านเอาไปหาเที่ยวเล่นเฉยๆพระเราเนี่ยเดี๋ยวฟังด้วยนะหมขนาดของครูบาอาจารย์เนะี่ยผมไม่ได้มาจากต่วงใครนะผมพูดผมพูดด้วยว่าคนในประเทศไทยคนในประเทศชาติและเป็นคนไทยที่รักชาติคนหนึ่งรถเล็กๆไงตเกานี่จะเอาไปปีนขึ้นเขาขนจะเบี่ยงขึ้นไปเนี่ย ดูสิงบตัวนี้ไม่มีเขาก็ให้แล้วแต่เป็นรถธรรมดาที่เรามองมองดูเมื่อวานนี้ท่านมน้อยจะช่วยดูได้เราก็ไม่มีปัจจัยเราก็มีแค่นั้นแสนหนึ่งแล้วเราก็เอาเข้าไปทุกจุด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 จุด,จดละหมื่นบ้างจุดละหมื่นกว่าบาทบ้างนะนั่นไงได้จะหลายจุดหน่อยเพราะว่าจะได้หนุนทางด้านนั้นเราก็มีแค่นั้นเราก็ทําแค่นั้นแล้วจะว่างไงอ่ะโอ้ไอพวกที่มีเงินร้อยล้านพาันล้านมันไป หาไอ้ไอ้ไอ้เล่เทียวเล่นทางด้านไหนล่ะเอาไิยืนณในพระเรานี่นา่นาจะวางไว้ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างในการก่อการ้างนั่นเมื่อประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างนี้สมกี่จะไปรวมตัวกันช่วยกันที่คนละไม้คนละมือที่เป็นตัวอย่างให้กับประเทศชาติบ้านเมืองที่หรือเจ้ายัางไงพระเรานี่นั่นเป็นตัวอย่างให้กับวา,ารุทุกกาแห่งความรักชาติ ไม่ได้ไปจับพื้นผานะาไม้ไปสู้รลกักใครหรอกแต่เป็นตัวอย่างให้กับคนในประเทศชาติไทยว่านี่คือการรักชาติรักชาติรักจากนาสถาบันถ้าไม่มีการกระทําแบบนี้ไม่มีผู้ที่เป็นหัวหน้าหรือไม่มีผู้ที่พากระทําแล้วเขาจะกล้ากระทําได้ไง